เดี๋ยววันนี้นะครับพามาออกบูธที่สงขลานะครับ งานวันสงขลามี3วันนะครับ9 10 11นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ เดือนมีนานี้นะครับ แล้วก็ เราจัดอยู่ในบริเวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลานะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มาเดินสงขลานะครับ มาเจอกันได้นะครับ เดินเข้ามาภายในรั้วนะครับ ด้านหลังที่เห็นเนี่ยจะเป็นกำแพงเดี๋ยวให้ดูนะ คุณ จะเป็นกำแพงเก่าครับ ตรงถนนคนเดินนะคือใครที่อยู่สงขลาจะรู้นะครับ แต่ของเราเนี่ยอยู่ด้านในนะครับ เรามาออกบูธอยู่ด้านในนะครับนี่ รอบนี้ก็เป็นยางกล้วยเหมือนเดิมนะครับ ที่เรานำมาออกก็จะมีชุดนะครับ เหมือนเดิม แล้วก็จะมีกระเป๋าด้วยกระเป๋าชุดใหม่มาแล้วนะ ใครที่ยังติดตามเรามาโอ้ยย้อนแสงหรือเปล่าเนี่ย นี่ให้ดู นะครับ ชุดใหม่มาแล้วนะ แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้ออนไลน์นะครับ พอดีเสร็จทันงานนี้ก็เลยเอามาออกงานนี้ก่อนนะครับ เป็นบาติกสียางกล้วยนะครับ นี่แหละ เอามาเปิดตัวในงานนี้เลยนะครับ ตรงนี้ เสร็จจากงานนี้เดี๋ยวก็เอาไปโพสต์ลงทางออนไลน์ต่อนะครับ แล้วก็ยังคงมีชุดแสกฝั่งนี้นะครับ ชุดแสกที่เป็นยางกล้วยนะครับ เนี่ยให้ดูเลย3วันนะเสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ9 10 11นะครับ มีนา เสื้อก็ยังมีอยู่นี่นะครับ เป็นเสื้อสตรีแบบนี้นะครับยางกล้วย อย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นงานชุมชนที่เราไปวิ่งกับทางกลุ่มบาติกยางกล้วยบ้านหน้าถ้ำนะครับ ที่ประดังเบซานะครับ รอบนี้ก็เลยมาออกบูธในส่วนของเขาเรียกในนามของ บาติกยางกล้วยนี่แหละครับ ก็ขนทัพในเรื่องของ เสื้อผ้านะครับ แล้วก็เสื้อผ้าแล้วก็ตัวกระเป๋านะครับมาออกนะครับตรงนี้ งาน3วันนะ ช่วงบ่ายเป็นต้นไปประมาณบ่าย 3นะครับ ใครที่มาเดินนะครับบ่าย 3จนถึงประมาณ ผมว่าน่าจะประมาณ3 ทุ่มนะครับ วันนี้วันแรกเลยนะครับ ก็เรามาเซตกันวันแรกวันนี้นะครับ เจอกันนะครับ3วันนะครับ ใครอยู่ใกล้ๆสงขลามาเดินเล่นได้นะครับ ตรงนี้งานวันสงขลานะครับ9 10 11นะครับ